ซีรีส์พวกนี้มาไงผมเวลาผมเข้าฉากปั๊บถ้าถามคุณคุณโฟกเวลาคุณคุณโฟกเห็นผมเข้าฉากเวลาฉาก
อืม
love scene หรือฉากอะไรนะครับผมจะเป็นคนที่หัวเราะตลอดเลยนะครับแล้วก็
<laughs>
ไม่สามารถได้เลยนะครับ เฮ้ยถามโฟกดิ
เออเออเออ
เออผมเป็นคนที่ชอบ
คือพร้อมเป็นคน พร้อมอ๋อวินพิมพ์มาบอกว่าฝากบอกทุกคนหน่อยว่าทำโปรเจกต์อยู่นะครับไม่ว่างมานะฮะ
อืมอืม
ก็ คือพร้อมอ่ะมันเป็นคนที่ติดเล่น แต่ถามว่าแบบตอนนั้นจริงได้ไหมเอาจริงได้แต่เอาจริงแค่รอบเดียวรอบที่สองสามกลายเป็นแบบหัวเราะไปหมด
เฮ้ยมันเขินไงมันแบบไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นไงฮาดี
อืมแต่คืออันไหนฉากไหนที่มันแบบเล่นเป็นตัวเองก็คือแบบ
เร็ว
smooth มากทุกคนเร็วมาก
จบ smooth
จริง
อ่ะมีคนถามมีคนถามเข้ามาว่าทำไมจบเร็วจัง
ทำไมจบเร็วจังคะเนื่องด้วยเราอยากเอ่อทางแบบทางผู้ใหญ่เขาอยากเอาซีรีส์ทั้งสามเรื่องมา คือเองก็อยากให้ทุกคนได้ดูทั้งสามเรื่องเลยจะทำเรื่องละสิบสอง อี พี ก็คงแบบไม่ไหว
มา
เลยทำมาเป็นเรื่องย่อก่อนเอามาลองก่อนเรื่องละสี่ อี พี ประมาณ
อืมก็เคยคือคือผมก็เคยถามนะทุกคนผมเคยถามแบบพวกผู้กำกับพี่นิวพี่อะไรเขาก็แบบเคยถามว่าทำไมเอ้ยพี่ทำไมมันน้อยจังก็คือจริงๆแล้วซีรีส์ธรรมดามันจะเป็นแบบยาวมากเลยใช่ปะแบบ
อืม ครับ
อี พี ละหนึ่งชั่วโมง ประมาณสิบสองสิบถึงสิบห้า อี พี อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ด้วยความว่าด้วยความยอดของเรามีสามเรื่องใช่ปะแล้วแบบถ้าสมมติว่ามันใช้ถ้าแบบเอามาถ่ายจริงๆมันจะแบบการถ่ายมันจะค่อนข้างนานมากพอแบบการถ่ายมันค่อนข้างนานปั๊บ มันจะเป็นปัญหาตรงต้นทุนตรงเงินเงินที่เราใช้ใช้มาถ่ายอย่างเงี้ยมันจะเสียแบบมันจะเสียตังค์หรือว่าใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากซึ่งแบบ
อืม
ด้วยความที่ว่า ผู้กำกับอยากอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากให้มันมีทั้งสามเรื่องแต่ว่าแบบถ้าสมมติว่าเอาเงินแบบเอาเงินไปสามเรื่องเรื่องละไม่ถึงแบบไม่ถึงหนึ่งส่วนสามของทั้งเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะแบบแต่ว่าเป็นการแบบดูว่าเออ กระแสตอบรับดีไหมถ้าดีก็จะแบบเออ จะทำเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยอีกเรื่องหนึ่งครับเขาก็แบบ
อืม
เออแบบเหมือนทำทำมา test เฉยๆแบบเหมือนเวลาเราจะซื้อน้ำหอมอย่างเงี้ยเออ เวลาเขาทำน้ำหอมเขาจะทำมา
อืม
test ก่อนอะไรประมาณนั้น
คือถ้าสามเรื่องก็คือทำทำใหญ่สามเรื่องเลย อ่า
อืม
ทั้งสามเรื่องเนื้อเรื่องต่อกันต่อกันครับผม
อ่ามามาใช่อันนี้คำถามที่รู้สึกยากนะครับ
อืม
อ่าเป็นไงบ้างคุณคุณน่ะ รู้สึกยังไงบ้างคุณน่ะ
อ่ายังไม่ขึ้นเลยคำถามอ่ะ
เขาเขียนมันเขียนว่าฉากฉากที่จูบกันรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมฉากที่ถูก ก็ ไม่อยากจะอวดอ่ะเทคเดียวผ่านนะครับผมเทคเดียวผ่าน แต่ว่าผู้กำกับเขาอยากได้ได้เอาเขาเรียกว่าไงอ่ะเอาแบบ กันกันเสียไว้เลยได้ถ่ายสอง
อืม
สองสองสองเทค
ไอเด็ก ไอเด็กเป็ดมันชอบขิงว่ะ
ใช่เด็กเป็ดชอบขิง
นะครับ สำหรับเราแล้ว
ก็คือฉากคือการเมื่อกี้คือเกือบตีกันแล้วนะฮะความจริงถ้าแบบไม่ได้ห้ามไว้
เขาบอกว่ากระแสตอบรับดีแต่ทำไมทำมาแค่สี่ อี พี อ๋อมันเป็นแบบเหมือนเป็นการ test เฉยๆครับว่าแบบมันโอเคไหมหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ครับก็
แบบมันไม่ได้ ทำมาแบบทำมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดูเฉยๆแบบทำมา test อะเข้าใจเบ้า เนี่ยมีคนถามทำไม อี พี สุดท้ายไม่มีพี่พร้อมใช่ครับมันเป็นคำถามที่ผมก็อยากจะถามเหมือนกันครับว่าทำไม อี พี สุดท้ายไม่มีผมครับทุกคนผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ นักแสดงมือหนึ่งของกองนะครับแต่ทำไมไม่มีผม
<laughs>
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมว่า
ทุกคนฝากดู อี พี หน้าด้วยนะครับเรื่อง กลรักรุ่นพี่นะครับ
<laughs> ทำไมไม่มีผมอะคุณ
เพราะว่า อาจจะแบบ อี พี เนี้ยอาจจะเป็น อี พี ที่ต้องจริงจังคุณอาจจะมีแต่ว่าแบบแย่งซีนอะไรเงี้ยเขาเลยตัดออก เราเล่นเราเล่นเราเล่น
แต่ว่าสาม อี พี ที่ผ่านมาผมก็แย่งซีนคุณตลอดเลยนะ
ทุกรอบอะครับทุกคน
<laughs> คือมาน้อยนะแต่แบบคนพูดถึงนี่แบบเยอะแบบเยอะมากอะ
อืม ทุกคนครับอย่าลืมมาช่วยกันปั่นแท็กใน
เดี๋ยวเดี๋ยว
Twitter ต่อด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหาคำถาม อ่าลองตอบคำถามนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปชิงช่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาคุณตอบคำถามไป
โอเค อืม
โอเค
ไหนว่าคำถามของมัน ไหนนี่
คำถามคำถามถามว่า
ทำไม
ฉากไหนประทับใจสุด
ฉากไหนประทับใจสุด ถ้าให้เลือกมาแค่ฉากเดียว กลัวฉากอื่นน้อยใจอะครับรู้สึกว่าชอบเกือบทุกฉากเลยครับรู้สึกแบบ รอ คือบางทีเราดูฉากไหนไปเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบฉากนั้นเราถ่ายไปแล้วหรือแบบ เราถ่ายไปแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าพวกผมนักแสดงทุกคนก็ได้มาดูพร้อมทุกคนตอนสี่ทุ่มแบบ ไม่ได้ดูก่อนหรือว่าแบบไม่ได้ดูล่วงหน้าก่อนเลยอะไรเงี้ย ใช่ก็ลุ้นเหมือนกันครับลุ้นลุ้นครับลุ้นมากครับ อือฮึ ใช้ตะเกียบเป็นละครับผมใช้ตะเกียบเป็นแล้ว ปั่นทุกฉากแล้วจ้าขอบคุณครับ ฟิลเตอร์คือดีใช่ มันอืมฟิลเตอร์คืออะไรฟิลเตอร์ไอจีใช่ไหม
มาแล้ว
เพลงผมตอบไปหมดละ เขาบอกฟินทุกฉาก
ใช่ครับ จริงปะ
อืม
เขาบอกว่าอยากให้มีต่อมันไม่สุดนะครับก็คือจริงๆแล้วทางเราก็อยากให้มีต่อนะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่า ผู้ใหญ่เขาแบบอยากลองทำมา test ดูเฉย
ครับ
ๆทำไมคุณตอบสั้นจังอะครับ
อะไรนะ
คุณจะมา คุณจะมาคัดไปเฉยอย่างนี้ไม่ได้นะคุณอ่ะ
อยากให้มีต่อมันไม่สุด ผมก็อยากให้มีต่อเหมือนกันครับผมรอทุกคนต้องรอเลยนะครับต้องรอแบบ รอลุ้นดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทุกคนก็รู้นะครับหลายๆอย่างมันเกิดความชะงักขึ้นนะครับเนื่องจากโควิดใช่ไหม ใช่ครับ
ใช่
ก็ขอให้โลกนี้หายไปก่อน เราจะได้ เราจะได้มีเวลามาเจอกันนะฮะ
ไม่ผมชอบคำถามนี้ว่ะ เขาถามว่าใช้ตะเกียบเป็นยังพี่บา
ใช้เป็นแล้วครับใช้เป็นแล้ว
ไอ้คน
<laughs> ที่บาจะออกไปรักไหม
ไอ้คนกาก
ก็ ออกทุก อืมสำหรับตัวบาเองน่าจะออก น่าจะออกเกือบทุก อี พี เลยมั้งครับใช่แต่อาจจะเจอกันน้อยลงนะครับ
ใช่เพราะว่า
อือฮึ
เพราะว่าเรื่องต่อไปของพี่หยินใช่ปะของพี่หยินมันจะเน้นเป็น มันก็เน้นเป็นแก๊งเรานี่ ก็เรามีกันไม่กี่คนนี่ วิทย์ว่า
ครับ
ก็น่าจะมีพี่ออมมั้งใครแก๊งเรามีใครบ้างนะมี มีพี่หยินมีผมมีคุณมีพี่ออมมีพี่ก้า พี่พี่
อืม
พี่อะไรนะพี่ พี่ปัดอะ
อืมพี่ปะ
มีห้าคนปะแก๊งเรา
ใช่ห้าหกคนนั่นแหละ
ง่วงอ่ะคุณง่วงแล้วเหรอหึ
นิดหน่อยแต่ก่อนจะไปเราต้องร้องเพลงก่อน
คุณจะมา อะไรมากับเจนเหรอ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนเป็นเพื่อน นุ่น นุ่นนุ่น นุ่นเล็กเป็นเพื่อนโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาผมหมายคำถามกัน
นุ่น
ว่า
นุ่นค่ะ
รู้สึกยังไงกับการที่กระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็รู้สึก ถามผมใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณแบบ รู้สึกว่ากระแสดีเกินคาดครับตอนแรกก็ รู้สึกกดดันนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ขอบคุณที่แบบ กระแสตอบรับออกมาดีครับผมใช่แล้วแล้วก็ ขอให้เรื่องอื่นๆแบบนี้นะครับทั้งกองทัพทั้งเหนือพระรามขอให้แบบ ไปให้สุด แล้วหยุดที่ เจนค่ะ เจนค่ะ
โคตรแย่ ผมจะพูดกัน
เป็นคนหนึ่งเป็นโบ
ผม เบื่อเพลงนี้มากเลยคือแบบใครเปิดให้ผมฟังแล้วผมจะกำหมัดไปต่อยเลยนะ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วแบบวนอยู่แต่ใน หัวผมนะครับ เขาถามผมว่าทำไมพี่พร้อมต้องเอาแว่นไปไว้ข้างหลังคะจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราเล่นคอมมาเราจะใส่แว่นอันนี้นะครับมันเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์ แต่ด้วยความที่ว่าเราเล่นคอมแล้วผมไม่รู้จะเอาไว้ไหนผมว่าจะเอาไว้ข้างบนปั๊บแต่มันก็ไหลไงผมก็เลยไปคาดไว้ข้างหลังเลยจบนะครับทุกคน
อืม เรียกว่าวิถีคนบาปนะครับ มาโอเค
เฮ้ย คุณจะมาวิธีคนบาปไหม
ขออีก ขออีกสัก คำถามหนึ่งเดี๋ยวจะไปนอนละ
โอเค อืมเดี๋ยวผมจะเอาคำถามแบบ โหดๆเลยแล้วกัน
อืม
หาก่อนหาก่อนหาก่อน
อย่านะเรามีเรื่องต้องเผากันเยอะนะ
อ่า อ่ะทำไมพี่บาต้องหน้าฟินขนาดนั้นตอนเสียตัวเมื่อกี้คะ
ต้องพูดว่าเสียตัวเลยอ่ะก็ มันเป็น feeling ไงครับผมเราแบบมัน feeling อ่ะถ้าแบบ ถ้าฉากนั้นเราแบบ ไม่ได้ feeling แบบนั้นจะให้เป็นแบบไหนฮะจะให้เต้นเหรอ
ไม่ครับทุกคนแล้วเขาแบบ จริงๆแล้วคุณโฟเขาก็แบบเคิมไปตามเคิมไปตามไม่นะครับเคิมไปตามแบบ บทบาทนะครับจริงๆแล้วเขาก็แบบคิดว่าเอ้ย มันเป็นแบบ ความใฝ่ฝันของเขาเลยนะครับเขาก็เลยแบบทำได้ออกมาเต็มที่เลยนะครับทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าแบบโฟเคยมีความ อะไรอย่างนั้นนะครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคุยกับพร้อมต่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วแต่ตอนนี้กับ
โอเค
แฟนๆทุกคนก่อน
โอเคครับอ่ะ
ก็ ฝากติดตาม อี พี ด้วยหน้าด้วยนะครับกดรักรุ่นพี่นะครับแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามทศลานะครับแล้วก็ตอนนี้โฟกหายป่วยดีแล้วครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับใช่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะครับแล้วก็
อืม
นอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็รีบไปปั่นแท็กทวิตต่อด้วย
นะครับก็
ครับ
ครับก็ฝากฝากทุกคนด้วยนะครับว่าอย่าไปห่วงไอ้โฟกมันมากนะครับเดี๋ยว คนเราก็มีเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็
อ้าว
ก็
โอเคโอเค
อย่าอย่าไปสนใจ
บ๊ายบาย
นะครับถ้าสมมติว่าผมป่วยนี่ทุกคนต้องสนใจผมนะครับแต่ถ้าโฟกป่วยนี่คือแบบปล่อยเน่าไปเลยนะครับทุกคน
อืมโอเคตามนั้นครับ
<laughs> นะครับ คุณโฟกครับเนี่ยบอกทุกคนเนี่ยเนี่ยใครเป็นคนโทรไปให้กำลังใจคุณผมปะผมปะ
ถูกต้องครับวันนั้นโฟกป่วยเอ้ยก็งงไอ้พร้อมมันโทรมาอะไรวะ ฮัลโหล ตายหรือยัง โทรมาถามครับโทรมาถามอาการเพื่อนนะ
ก็ระดับผมละบ้านนะครับ ก็ไว้เจอกันนะคุณโฟกดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ได้ครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับเจอกันครับ